การที่เด็กสามารถมองเห็นได้อย่างสมบูรณ์ย่อมส่งผลดีต่อพัฒนาการและการเรียนรู้เพราะกระบวนการเรียนรู้ของมนุษย์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการมองเห็น เด็กไทยอายุ สามถึงสิบสอง ปี หนึ่งในสิบคนมีปัญหาการมองเห็นไม่ชัดและอาจนำไปสู่ภาวะตาบอดได้ในที่สุด ประมาณการในภาพรวมทั้งประเทศคาดว่าจะมีเด็กที่จำเป็นต้องใส่แว่นสายตาประมาณ สองแสนหกหมื่น คน แล้วคุณภาพชีวิตของเยาวชนไทยในอนาคตจะเป็นเช่นไร จากนโยบายของรัฐบาลลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ซึ่งเชื่อมโยงกับนโยบายกระทรวงสาธารณสุขสู่ผลลัพธ์เด็กไทยแข็งแรงเก่งดีมีวินัยใฝ่เรียนรู้ กระทรวงสาธารณสุขเป็นศูนย์กลางการดูแลสุขภาพประชากรของประเทศโดยเฉพาะการดูแลสุขภาพเด็กวัยเรียนภายใต้คอนเซปต์ สี่ เอช นั่นคือ Head เก่งใฝ่เรียนรู้ Heart ดีมีวินัย Hand มีทักษะและ Health แข็งแรง เกิดเป็นโครงการเด็กไทยสายตาดีจากการบูรณาการร่วมกันระหว่างกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงสาธารณสุขเพื่อเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ของเด็กไทย มีเป้าหมายตรวจคัดกรองสายตานักเรียนชั้นป หนึ่ง ทั่วประเทศและมอบแว่นสายตากรณีสายตาผิดปกติเพราะยิ่งพบความผิดปกติเร็วจะนำไปสู่การแก้ไขได้ทันท่วงทีช่วยให้เด็กได้รับแว่นตาอันแรกของชีวิตได้เร็วยิ่งขึ้น การคัดกรองภาวะสายตาในเด็กจึงเป็นเรื่องเร่งด่วนอย่างยิ่งด้วยความร่วมมือของครูประจำชั้นและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง กระทรวงสาธารณสุขอบรมครูกอจักษุแพทย์และพยาบาลเวชปฏิบัติทางตา ครูขอบุคลากรสาธารณสุขจากโรงพยาบาลชุมชนและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ครูคอครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง สอง ครูประจำชั้นตรวจคัดกรองสายตานักเรียน สาม กรณีตรวจพบนักเรียนที่มีสายตาผิดปกติให้ส่งต่อรับการรักษาโรงพยาบาลศูนย์หรือโรงพยาบาลทั่วไปรวมถึงติดตามผล สี่ เด็กได้รับแว่นสายตาโดยการสนับสนุนของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี การดำเนินงานระยะที่หนึ่งระหว่างเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รณรงค์ตรวจสายตาพร้อมกันทั่วประเทศในวันเด็กแห่งชาติ ผลการดำเนินงานนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งได้รับการตรวจคัดกรองสายตา สามแสน คนทั่วประเทศพบความผิดปกติ ห้าพัน คนหรือประมาณร้อยละสองได้รับแว่นสายตาแล้ว สาม พันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ คน หรือร้อยละ เจ็ดสิบห้า
น้องชอบหรี่ตาเวลาเล่นเกมในมือถือค่ะ เราก็คิดว่าเป็นธรรมดาของเด็กทั่วไปเวลาเล่นเกม จนคุณครูมาแจ้งว่าน้องน่าจะมีปัญหาทางสายตาค่ะ เพราะเวลาน้องมองหน้าคุณครูหรือมองกระดานเนี่ยจะชอบหยีตา คุณแม่กังวลมากเลยค่ะ แต่คุณครูบอกว่าไม่เป็นไรค่ะ โรงเรียนของเรามีโครงการเด็กไทยสายตาดี จะมีการตรวจวัดสายตา พาไปโรงพยาบาลเพื่อตัดแว่นตรวจ ตัดแว่นและตรวจวัดสายตาค่ะ ตอนนี้ดีใจมากค่ะ เพราะว่าน้องได้รับแว่นเรียบร้อยแล้วค่ะ
เวลานั่งหลังห้องผมจะมองคุณครูไม่ชัด มองตัวหนังสือไม่รู้เรื่อง ตอนนี้ใส่แว่นแล้วทุกอย่างชัดแจ๋ว เรียนดีขึ้นด้วยครับ
การดำเนินงานระยะที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตรวจคัดกรองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทั้งหมดทั่วประเทศ แปดแสน คน การดำเนินงานระยะที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ขยายผลตรวจคัดกรองสายตานักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทั่วประเทศ เจ็ดแสน คน เพื่อให้ได้รับการตรวจและแก้ไขได้เร็ว อันจะส่งผลต่อพัฒนาการด้านการมองเห็นตลอดชีวิต ยิ่งเด็กได้เห็นยิ่งได้เรียนรู้ สาธารณสุขร่วมสร้างสรรค์อนาคตที่สดใสแก่เด็กไทยทั่วประเทศ ด้วยแว่นสายตาและการรักษาที่ถูกต้อง